ตามติดชีวิต Consult กับคุณวี สืบศักดิ์ลูกค้ารายนี้ผลิตอาหารเสริมสำหรับผู้ชาย ซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นกระบวนการผลิตและกำลังวางแผนการตลาด โดยที่เขามีแผนที่จะทำการตลาดบน tiktok เป็นหลัก พร้อมกับใช้ประโยชน์จาก connection ที่มีอยู่ เราจึงต้องมาวิเคราะห์ว่าคอนเทนต์ควรเป็นอย่างไร โดยพิจารณาจากกฎและเงื่อนไขของ tiktok เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะถูกแบน รวมถึงคอนเทนต์แบบไหนจะดึงดูดความสนใจได้มากกว่า เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายสินค้า และสร้างพันธมิตรได้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังต้องดูถึงการเติบโตของแพลตฟอร์ม tiktok ทั้งในส่วนของแบรนด์ลูกค้าเองและพันธมิตร โดยเราจะช่วยวิเคราะห์เรื่องบรรจุภัณฑ์ส่วนผสมเพิ่มเติม รวมถึงราคาว่าสอดคล้องกับตลาดปัจจุบันหรือไม่ เพราะสินค้าได้ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงต้องประเมินว่ามันเหมาะสมกับแนวทางการตลาดและช่องทางนี้หรือไม่ รวมถึงการคาดหวังผลลัพธ์ตามแผน ลูกค้ามีเป้าหมายที่จะทำยอดขายให้ได้เดือนละ สอง ล้านบาท แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัด เราจึงต้องวิเคราะห์ความเป็นไปได้ และความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ไว้ใจให้เราเป็นที่ปรึกษา แล้วพบกันใหม่ครับ